สวัสดีค่ะ ลูกแก้วบอยรถบ้านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีค่ะ แน่นอนว่าเจอหน้าลูกแก้วนะคะ ก็ต้องเจอรถสวยๆที่บอยรถบ้านสำหรับวันนี้นะคะ แก้วมีรถเข้าใหม่ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะไม่ได้รีวิวมาค่อนข้างนานด้วยนะคะสำหรับวันนี้พบกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Vigo สองจุดห้า J V N T ตัว Single Cab ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ สำหรับรถตอนเดียวที่ร้านเรานะคะ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ขายออกไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้บอกเลยว่ารีบมากๆนะคะ แล้วก็ขอทีมงานมารีวิวก่อนเลย รถคันนี้เข้ามาเมื่อวานค่ะ เข้าใหม่เลย แล้วก็เพิ่งถ่ายรูปไป ล้างรถเท่านั้นยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แก้วขอมารีวิวก่อนเลย บอกเลยว่าถ้าใครที่กำลังมองหารถตอนเดียวสภาพสวยๆเนี่ยคลิปนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ และแน่นอนว่าเขามาในแบรนด์โตโยต้านะคะ ช่วงล่างดีถึกทนอยู่แล้ว สภาพสวยกริบขนาดนี้บอกเลยว่าต้องคันนี้เท่านั้นค่ะสำหรับเลขไมล์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลค่ะ ซึ่งใช้งานแบบปกติเลยค่ะ รถปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ก็จะใช้งานตกเฉลี่ยปีละประมาณ สองถึงสามหมื่น กิโลค่ะ คันนี้ก็ถือว่าเดิมๆเลยนะคะ ใครชอบตัวถังสีขาวนะคะ แล้วก็อยากได้แบบสภาพเดิมๆ ไม่ได้ติดแครี่มานะคะ ไม่ได้ติดตู้ทึบมา แต่ว่ามีตู้ทึบอยู่แล้ว อยากได้รถที่แบบว่าเดิมๆไปหาติดเอาเองแบบนี้ก็คันนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ตอนเดียวแต่ว่ามีตู้ทึบมีคอกติดมาให้นะคะ ทางร้านเราก็มี support เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวแก้วพาทุกคนไปชมคันนี้กันดีกว่านะคะ ว่าสภาพเป็นอย่างไรบ้าง ในตัวหน้าตาก็มาในโฉมแชมป์นะคะ ด้านบนฝากระโปรงก็จะมีช่องระบายอากาศค่ะ กระจังหน้าเนี่ยจะมาในสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะในตัวของด้านข้างรถนะคะ เขาจะมาในล้อกระทะแบบมีฝาครอบขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมกับยางดันลอปเลย ซึ่งยางดันลอปเนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คุณลูกค้ายังสามารถวิ่งใช้งานปี สอง ปีได้อยู่ค่ะ ด้านข้างรถนะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างจะอยู่บริเวณแก้มรถค่ะ เพจชื่อรุ่นติดมาให้นะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะมี วี เอ็น Turbo มาให้ด้วยค่ะตัวของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำด้านค่ะ ติดกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยเลย มือจับประตูเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน ก็จะเข้าธีมกับในตัวของกระจกมองข้างเลยค่ะ ในตัวด้านหลังแม็กไลเนอร์นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือบริเวณด้านข้างเนี่ยจะมีการเจาะรูเจ้าของเดิมเนี่ยน่าจะติดในส่วนของคอกหรือไม่ก็ตู้ทึบมา แล้วก็ถอดออกไปแล้วค่ะ แต่ว่าสภาพแม็กไลเนอร์เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ขนของหนักอย่างแน่นอน เพราะว่าสภาพค่อนข้างสวย แล้วก็เป็นแม็กไลเนอร์จากโตโยต้าเลยค่ะ สภาพตรงนี้เนี่ยแก้วบอกเลยว่าใช้งานมาค่อนข้างน้อยค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถที่จะไปติดตู้ทึบที่มีอยู่แล้ว หรือว่าติดคอกที่มีอยู่แล้วเองได้ หรือว่าถ้าคุณลูกค้าสนใจเจ้าคันนี้ อยากได้ตู้ทึบ อยากได้คอกเพิ่มนะคะ ก็สามารถติดต่อกับเซลล์ของเราได้เลยค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็มีบริการด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งรถที่ร้านเรานะคะ แก้วบอกเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอะไรมาแน่นอน แล้วก็รถทุกคันที่บอยรถบ้านคุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถตัวจริง ดูสภาพรถนะคะ เปิดดูได้ทุกซอกทุกมุมเลย แล้วก็ยังสามารถทดลองขับก่อนที่จะจบจองและออกรถได้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ แก้วอยากให้ดูสภาพก่อนเลย ภายในตัวห้องโดยสารเนี่ยสภาพสวยงามมากๆนะคะ ไม่มีชิ้นส่วนไหนแตกหักเลยค่ะ พวงมาลัยนี่คือสวยกริบมากๆเลย แล้วก็บริเวณแผงประตูต่างๆนะคะ ชิ้นส่วนอยู่ในสภาพสมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าคันนี้เนี่ยระบบเครื่องเสียงเครื่องเล่นของเขานะคะ ก็รองรับในส่วนของ ซี ดี ค่ะ เอ็ม พี สาม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ช่องเชื่อมต่อจะอยู่บริเวณด้านหน้าเลย ใช้งานง่ายหาง่ายมากๆค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ บริเวณคอนโซลตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระบบแอร์จะเป็นแบบอนาล็อกนะคะ ปรับ manual ในส่วนนี้ก็สามารถใช้งานได้แอร์เย็นปกติเลยค่ะ แล้วก็คันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรานะคะ สภาพโดยรวมสวยกริบเกียร์ manual อย่างที่แก้วบอกไปนะคะ บริเวณนี้ก็สวยงามมากๆ แล้วก็เบาะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีเทาค่ะ ซึ่งสภาพเบาะสวยงามมาก เบาะของเขาจะเป็นแบบ สี่สิบหกสิบ นะคะ บริเวณนี้ก็สามารถนั่งได้สองคนเลย ถ้าเป็นครอบครัวนะคะ คุณพ่อขับคุณแม่นั่งข้างๆ คุณลูกก็ยังนั่งได้นะคะ เบาะเขาค่อนข้างมีความกว้างนะคะ แล้วก็นั่งสบาย สภาพเบาะคือไม่มีรอยฉีกขาดชำรุดแน่นอนนะคะ มองในกล้องถ้าทุกคนเห็นไม่ถนัด อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถทักเข้ามาในช่องทางของเราได้เลย ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมในส่วนต่างๆของรถคันนี้เนี่ย บอกเลยว่าช่องทางออนไลน์เรามี support คุณลูกค้าหลายช่องทางมากๆเลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เน้นอีกทีนึง Vigo Champ เครื่อง สองจุดห้า ตัว J V N T นะคะ ปี สองพันสิบสี่ เกียร์ manual แล้วก็เป็นตัว Single Cab ด้วย บอกเลยว่าถ้าใครกำลังมองหารถใช้งานนะคะ support อาชีพ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องเกษตรกรขนของนะคะ หรือว่าจะส่งพัสดุ หรือว่าจะมีในส่วนตู้ทึบมีคอกอยู่แล้วอยากได้รถไปใช้งานนะคะ แล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยแก้วบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางของบอยรถบ้านได้เลย เดี๋ยวแก้วขึ้นช่องทางไว้ให้ด้านหน้านะคะ และฝากไว้อีกนิดนึงค่ะสำหรับร้านบอยรถบ้านของเราเนี่ยมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันเลย ใครชอบนะคะเป็น single cab ตอนเดียวแบบนี้แต่ว่าอยากได้ตู้ทึบ อยากได้คอกติดมาเลยนะคะ จ่ายครบจบในครั้งเดียวไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมของเราได้เลย สามารถกดเข้าไปในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บอยรถบ้าน ดอท คอม ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าใครรู้จักกับพนักงานหรือว่าเซลล์ของเราอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลย และแน่นอนว่าสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากได้คอกตู้ทึบหรือว่า Carryboy เพิ่ม สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ช่องทางต่างๆ เรามีเยอะมากๆนะคะสำหรับวันนี้แก้วก็ต้องขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นและข่าวสารดีๆที่ลูกแก้วและทีมงานนำมาให้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ